สงสารมัน
สงสารใคร
ก็สงสารเนี่ยก็เนี่ยฉันกุญแจมือหลุดใช่ไหมฉันก็หนี
ดาบตำรวจ สุภวิทย์ชาอินตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอกุมภวาปีสืบสวนจับกุมในพื้นที่รับผิดชอบก็ไป พบ ผู้ชาวบ้านลักลอบเล่นการพนัน
คุณตำรวจจับนักพนันสองคนนี้ได้ครับกำลังจะไปตามจับคนอื่น
เนี่ยเห็นว่าเป็นผู้หญิงนะเลยล็อกหลวมๆให้เนี่ยแล้วอย่าหนีล่ะ
เออใช่ครับล็อกแน่นเนี่ยเดี๋ยวเขาเจ็บเขาเป็นผู้หญิงแล้วคุณตำรวจก็ไปจับคนอื่นก่อนครับพอจับเสร็จก็เดินกลับมาหาสองเจ๊
โอ้ย นี่กุญแจมือหลุดเหรอ
ไอ้นั่นแหมมันแยกจากกันได้ยังไงครับล็อกกุญแจไว้นี่
เอ้า ก็ล็อกหลวมๆมันก็หลุดนะสิ
เอาก็แล้วทำไมไม่หนีล่ะ
เออใช่หลุดแล้วเนี่ยอยู่ทำไมเนี่ย
สงสารมัน
สงสารใคร
ก็สงสารเนี่ยก็เนี่ยฉันกุญแจมือหลุดใช่ไหมฉันก็หนีได้แต่เนี่ยกุญแจมือมันไม่หลุดมันก็เลยหนีไม่ได้ก็สงสารมันอยู่เป็นเพื่อนมัน
อยู่เป็นเพื่อน
จิตใจงามอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนเอ้ยแต่ว่า
เฮ้ยไอเนี้ยคนเนี้ยเขาหนีได้
หนีได้ยังไงกุญแจมือล็อกอยู่อย่างเงี้ยหนีไม่ได้
อืมกุญแจมือเนี่ยมันไม่ได้ล็อกติดกับต้นไม้แล้วก็ไม่ได้ล็อกติดกับอะไรเลยหนีได้
เอ้าหนีได้เหรอ
เออ
นั่นสิครับติดกุญแจอยู่แค่นี้จะหนีไม่ได้ได้ยังไงครับอิสระซะยิ่งกว่าอีก
เฮ้ยหนี
เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล
มานี่เลย้ไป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 โรงพักเลย
ว ความรู้สึกช้าเหลือเกินจะวิ่งอะไรกันล่ะตอนเนี้ยไปโรงพักกับตำรวจเขาซะดีๆเถอะครับไปนั่งโง่ที่โรงพักสักพักแล้วค่อยกลับบ้าน
บังเอิญเป็นผู้หญิงผมก็สวมกุญแจมือลุ่มหลวมไว้นะครับเพื่อป้องกันว่าไม่ให้เขาเจ็บแขนทั้งสองคนพอกลับมาปุ๊บมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ผมจับไว้นะครับกุญแจมือได้หลุดเพราะมือมือกับหลุดมือเรียบร้อยฉันไม่กล้าหนีหรอกฉันสงสารคนที่ถูกจับด้วยกัน
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุภวิทย์ชาอินผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเจ้าของเรื่องอยู่เป็นเพื่อนเพื่อน รายการคดีเด็ด ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง